สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการ Amazing เทศบาลครับ เดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็ยังมีวันสำคัญต่างๆอีกมากมาย รวมถึงวันนี้ครับ วันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญของพุทธศาสนิกชนทุกคนครับ วันวิสาขบูชานะครับเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า โดยได้เกิดเหตุการณ์ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 พุทธศาสนิกชนจึงเรียกการบูชาในวันนี้ว่า วิสาขบูชา หรือการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ วันนี้นะครับถูกกำหนดให้เป็นวันสำคัญของโลก และได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ พร้อมกันทั่วโลกครับ วันวิสาขบูชาพุทธศาสนิกชนชาวไทย นิยมไปทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า และตลอดวันจะมีการบำเพ็ญบุญกุศลความดีอื่นๆ เช่นการตั้งใจรักษาศีล 5 ศีล 8 งดเว้นการทำบาปทั้งปวง การทำบุญถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลา ฟังพระธรรมเทศนาและไปเวียนเทียนรอบโบสถ์ในเวลาเย็นครับ โดยก่อนทำการเวียนเทียนนะครับ พุทธศาสนิกชนควรร่วมกันกล่าวคำสวดมนต์และคำบูชาในวันวิสาขบูชา โดยปกตินะครับตามวัดต่างๆ จะจัดให้มีการทำวัดสวดมนต์ก่อนทำการเวียนเทียน ซึ่งส่วนใหญ่ครับนิยมทำการเวียนเทียนอย่างเป็นทางการ โดยมีพระภิกษุสงฆ์นำเวียนเทียน โดยเวลาประมาณ 20 นาฬิกาครับ หลังจากสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะนำธูปเทียนและดอกไม้เป็นเครื่องสักการะบูชา เดินเวียนเทียนรอบปูชนียสถาน 3 รอบ โดยขณะที่เดินนะครับ ควรตั้งจิตให้สงบ พร้อมสวดระลึกถึงพระพุทธคุณ ด้วยการสวดอิติปิโสในรอบที่ 1 ระลึกถึงพระธรรมคุณ ด้วยการสวดสวากขาโตในรอบที่ 2 และระลึกพระสังฆคุณ ด้วยการสวดสุปฏิปันโนในรอบที่ 3 จนกว่าจะเวียนจบ 3 รอบ จากนั้นนะครับนำธูปเทียนดอกไม้ไปบูชาตามปูชนียสถานจึงเป็นอันเสร็จพิธีครับ ทางรายการนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนท่านผู้ชมรายการทุกท่านนะครับมาร่วมทำกิจกรรมดีๆในวันวิสาขบูชาตามวัดอารามหลวงต่างๆในจังหวัดอุดรธานีในเขตเทศบาลอุดรธานีของเรานะครับและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ทางโฮมออนแอร์ช่อง 8 สวัสดีครับ